ชื่อโชว์สาวลูกทุ่งนุ่งกางเกงยีนใส่เสื้อเอววิ่นเปิดสะดือกินลมพัดตึ้งค่ะ แต่ตบมือค่ะ สาวลูกทุ่งสาวลูกทุ่ง นะคะ ตัวริมนะคะงำนะคะ
สาวลูกทุ่งนุ่งกางเกงยีนเสื้อยืดเอววิ่นเปิดสะดือกินลม หน้าตาต้องเพราะความงามโชว์ความเป็นให้ชม แต่งตัวตามยุคนิยมแต่ยังรักสังคมโบราณบ้านนา นึกอยากจัดงานคราใดก็แห่ตามไปช่วยเป็นแรงแถวหน้า มือสาบน้ำครัว รับให้ทั่วแขกไปใครมา เมื่อมีเพลงจากสามชาก็ช่วยออกมาเต้นระบำลูกทุ่ง
ใจลอยไปถึงไหน เธอมีสมาธิหรือเปล่านี่
นั่นน่ะสิคอยไปจะสอนให้ดูไปเดี๋ยว
ไปนั่ง
ดู
มาแล้วกัน
คอยดูสิ
คอยดูป้า
เอ๊ะเอ๊ะคอยดูสิ
เออเออเอ๊ะโอ้เลเล
ตากูบ้างเชิญ
เยอะเลยเยอะเลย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  เยอะเลยเยอะเลยเยอะ เลย
หุบปากเลยคังคก
เพลงอุบาท
ฉันมีเพื่อนอยู่สองคนเก่งมากต้องไปตามมาช่วยแล้วล่ะ
ใครเพื่อนสนิทกู อุสามณีอีอ้วน
ค่ะ
มึงดูกูมึงดูกู
ค่ะ
ขนลุก เสียงดีอ่ะตากูบ้างเชิญ
โอ้ พระเจ้า สาวฉันวันนี้ดีที่สุดแล้วอ่ะนี่มัน สวยมากๆ
สวยมากจริงๆ เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยวก่อนสิคะ
เพลงมา
เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยวก่อนสิคะ เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยวก่อนสิคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ
และนี่คือไม้ตายของกู
โอ้คุณพระคุณเจ้า
เพลงนี้ร้องยากไหมคะ
ก็ถามว่ายากไหมถ้าในร้องก็ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้าตอนโหยากค่ะ
ถ้าเป็นเพลงเรือเพลงเต้นนี่ต้องยอมเขาจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ